สวัสดีครับ เอาใจสาวกหนุ่ม Sport Man กันบ้างเลยนะครับผมสำหรับแบรนด์นี้ไม่ควรที่จะพลาดเลยนะครับ Lacoste นั่นเองนะครับ ขอบอกก่อนแล้วกันว่าสำหรับกลิ่นนี้นะฮะ Lacoste Pour Homme นะครับขนาดที่ผมถืออยู่นี้นะฮะ จะเป็นขนาด 100 มล.นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวกลิ่น Lacoste Pour Homme นี้นะฮะต้องบอกแล้วกันว่าเป็น น้ำหอมที่คุณผู้ชายจะต้องมีนะฮะแฮชแท็กเลยนะฮะ must have นะฮะต้องมีเลยนะครับ เพราะว่า น้ำหอมนี้กลิ่นนี้นะฮะจะเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ขายดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็ได้รับ เขาเรียกว่าได้รับความนิยมนะฮะอย่างสูงเลยนะฮะในตัวของแบรนด์ Lacoste นั่นเอง เพราะว่า เจ้าตัวกลิ่นนี้นะฮะมันจะออกกลิ่นหอมที่เป็นออกแนวสปอร์ต นะครับ แต่แฝงไปด้วยในเรื่องของความหรูหรานะครับ เรียบง่ายแล้วก็มีกลิ่นหอมที่ชวนหลงไหลนั่นเองนะครับ แล้วก็อย่างหนึ่งเนี่ยกลิ่นของมันนะฮะจะโดดเด่นนะครับ ไม่ซ้ำใคร จะมีเสน่ห์อย่างมากเลยนะฮะ ไม่ใช่ว่า เสน่ห์ต่อตัวคุณเองแล้วก็เสน่ห์ต่อคนที่ได้กลิ่นนะฮะเวลาที่คุณเดินผ่านนะหรือว่าเยื่องย่างกายนะฮะผ่านเนี่ยคนที่คนผ่านเวลาคุณฉีดกลิ่นนี้เนี่ยจะชวนเคลิ้มชวนหลงไหลคุณได้อย่างแน่นอนเลยทีเดียวนั่นเองนะครับสำหรับ Lacoste Pour Homme ตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นกลิ่นน้ำหอมที่ได้รับความนิยมอย่างสูงเลยนะครับในตัวของแบรนด์ Lacoste นั่นเองนะครับ อีกหนึ่งกลิ่นนะครับผมสำหรับ Lacoste Essential ตัวนี้นั่นเองนะครับขนาดที่ผมถืออยู่นี้นะฮะจะเป็นขนาด 125 ml นั่นเองนะครับรุ่นนี้นะฮะ Lacoste Essential EDT นะครับหรือว่า Eau de Toilette ตัวนี้นั่นเองนะครับเป็นน้ำหอมที่ให้ความหอมสดชื่นนะครับแนวสปอร์ตเช่นเดียวกันนั่นเองแต่ว่าเอกลักษณ์ของเจ้าตัวกลิ่นนี้นะฮะจะหอมสดชื่นไม่ฉุน นะครับถ้าคุณผู้ชายนะฮะชอบลักษณะน้ำหอมที่ไม่ฉุนเนี่ยแนะนำเป็นกลิ่นนี้เลยนะครับมันจะหอมสบายจมูกมากๆเลยนะครับ ในกรณีที่สาวๆที่อยากจะซื้อให้แฟนเนี่ยไม่ควรที่จะพลาดกลิ่นนี้เลยนะครับสำหรับ Lacoste Essential นั่นเองนะครับ จะเห็นได้ว่านะครับทั้งสองกลิ่นของ Lacoste นะครับมันจะมีเอกลักษณ์ที่แตกต่างกันนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับ ความต้องการของผู้บริโภคและกันว่าจะชอบหอมแบบไหนแต่ต้องบอกก่อนแล้วกันว่าถ้าพูดถึงแนวของ Lacoste กลิ่นนี้นะครับที่เหมือนกันก็คือว่าหอมออกแนวสปอร์ตนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ว่าจะเป็นสปอร์ตแบบสดชื่นไม่ฉุนก็จะเป็น Lacoste Essential หรือว่าสปอร์ตแบบหอมหรูเรียบง่ายชวนหลงไหลเนี่ยก็จะเป็น Lacoste Pour Homme นั่นเองนะครับผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือถ้าใครที่เป็นในตัวของ แฟนของ Lacoste นั่นเองนะครับในกลุ่มของ perfume เนี่ยไม่ควรที่จะพลาดเป็นเจ้าเข้าเจ้าของเลยทีเดียวนั่นเองนะครับผมนะสำหรับ Lacoste ทั้ง2กลิ่นนี้นะครับผู้ชายแนว sport แมนแมนไม่ควรที่จะพลาดแล้วก็ควรจะมีติดตัวไว้เลยนะครับผมขอบคุณครับ